สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ มาครับ มื้อนี้มาเบิ่งวิธีการทำส้มผัก เค็มผัก ส้มผักเนาะ เอาไว้กินกับแจ่วกับน้ำพริก เป็นผักเขียวปลีนะครับนี่ มื้อนี้ผักเขียวปลีสามหัวนี่ล่ะ น่าจะประมาณจัก 2 กิโลได้อยู่มั้ง ใส่กับกะหล่ำ ก็มีกะหล่ำหัวหนึ่งเนาะ ผักเขียวปลีอีกสามหัว เป็นสูตรการทำส้มผักหรือว่าดองผักไว้กินเนาะ ทำมื้อนี้กินมื้ออื่นได้เลยครับ เป็นแล้วนะครับ ล้างผัก เอาผักมาหั่นมาซอยเป็นชิ้นตามที่เราต้องการแล้วก็ใส่ด้วยเกลือลงไปเนาะครับเนาะ เกลือนี่ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย ประมาณ 3 กำแล้วเนาะ 3 อุ้งมือละ เกลือนะครับ จากนั้นก็ขยำครับ ขยำกับเกลือ ขยำผักกับเกลือให้มันเข้ากันนะ นี่ครับ หัก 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 ขยำไปเรื่อยๆครับ โอ้ กลิ่นออกห่วยๆแล้วพี่น้องเอ้ย ผักเขียวปลี นำลงไปแช่น้ำครับ น้ำใส่กะละมังมา เอาลงไปแช่น้ำ เพื่อให้เกลือเนาะครับ เกลือมันละลายเข้ากับไอ้ผักที่เฮาคั่นเมื่อกี้นี่ได้ดีที่สุดเนาะ บ่ให้มันไปอยู่จุดใดจุดหนึ่ง เพราะถ้าเกลือมันบ่ไปเข้ากับเนื้อผักทั่วถึงเนี่ย มันจะเกิดการเน่าเลยครับ บางจุดเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาลงใส่น้ำ แช่น้ำ เพื่อให้เกลือมันเข้าไปกับเนื้อของผักได้ทุกส่วน ป้องกันการเน่าการเสีย นี่แหละครับ เอามาใส่น้ำ ให้น้ำเป็นตัวละลายเกลือเนาะ เพื่อมันจะได้เข้ากับเนื้อผักได้ทุกส่วน จากนั้นก็ยกออกครับ เอาใส่กระด้งคือเก่าละ เพิ่มเกลือลงไปอีกกำหนึ่งแล้วนะครับเนาะ 2 กำ 2 อุ้งมือ ประมาณจัก 3 ช้อนโต๊ะนี่ละ ส้มคามือเลย แจ่วฮ้อนๆ จักถ้วยมาตั้งไว้ สิกินแซ่บ จากนั้นเราก็เอาใส่ภาชนะเนาะ ไผมีโถใบใหญ่ๆ ก็เอาใส่ อยู่นี่บ่มีเนาะครับเนาะ ก็เอาใส่หม้อนี่ล่ะ ใส่หม้อไว้เนาะ เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งกันอีกครับ ว่ามันจะกินได้บ่ มันสิแซ่บส่ำใด ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะ ตื่นเช้ามา ใส่เกลือเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็ขยำ ขยำ คั้นให้มันเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือชูรสนะครับเด้อ ใส่ชูรสเพื่อความนัว เพื่อรสชาติเนาะ ไผสิบ่ใส่ก็ได้เนาะ อันนี้นะครับ บ่ได้ห้ามกัน แล้วแต่ความมักของไผของมัน บางคนก็ใส่นิดหน่อย จากนั้นนะครับ ใส่ด้วยน้ำซาวข้าว น้ำข้าวหม่า น้ำหม่าข้าวเหนียว ที่หม่าไว้เมื่อคืนนี่ครับ ก็เริ่มลงมาเทลงใส่กับนี่เลยครับ ผักที่เราคั่นไว้นั่นแหละ จากนั้นก็ขยำ ขยำ คั้นอีกรอบ ซาวๆ ใส่น้ำ เพื่อให้น้ำเข้ามาเป็นสารละลายในการละลายเกลือ ละลายผงชูรส จ้ำกับแจ่วเช้าๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือสิคักมื้อนี้ ถือว่ากินได้แล้วครับเนี่ย รับประทานได้แล้วนะครับเนาะ จากนั้นนะครับ นำไปใส่ที่ภาชนะ เป็นโถพลาสติก เป็นหยังคือใส่โถพลาสติกครับ เพราะว่าโถพลาสติกมันมีฝาเนาะ ฝาหมุนเกลียวหมุนหยังมันก็จะปิดได้ง่าย ซ่อยเฮาเก็บไว้ได้โดน ใส่ตู้เย็นไว้ได้ง่าย เก็บไว้กินได้หลายมื้อ 3-4 มื้อพุ้นล่ะครับเนี่ย ครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือเอาน้ำนะครับเนาะ น้ำมาเทลงรวมกันกับผักที่เฮาคั้นไว้ น้ำซาวข้าวและน้ำที่คั้นมาหั่นล่ะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม แค่นี้เนาะ จากนั้นปิดฝา เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับ สำหรับดองผัก ส้มผัก มาเด้อครับพี่น้องเด้อ ได้กินแล้วครับ ส้มผักเขียวปลีของผมเมื่อวานนี่ เป็นแล้วนะครับเด้อ เอาบ่ได้ออกมาหลายเนาะครับเนาะ เอามากินน้อยหนึ่ง แซ่บแซ่บพี่น้อง มามามา ใส่กับแจ่วปลาร้า ซุปหน่อไม้ส้ม โอ้ย มาพี่น้องมา ส้มผักเขียวปลีกับแจ่วแซ่บๆ มากินนำกันครับ มาเด้อ มาเด้อ